สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับกับพวกเรา
สาระเหลวครับ
วันนี้เรามากับเกมที่มีชื่อว่า
แมลงสาบหน้าตาย
หน้าตาย
แมลงสาบหน้าตายหรือเขาใช้ภาษาอังกฤษว่าคาอะไรวะ
ไม่หน้าตาย
เคเกอร์
Kaker Laken
หรือ
Kaker Laken Poker
Poker ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า
กระโปก
คาราโป
กระโปกคือเคนเกอร์
คาราโปคาราโปคาราโป
กระโปก
ทำไมเขาเรียกว่าโป๊กเกอร์ครับ
เพราะว่าโป๊กเกอร์เวลาเราเล่นการโป๊กเกอร์ไพ่ โป๊กเกอร์อะไรเงี้ยมัน
Poker face ไง
poker face ไงแบบ
ใช่ใช่
แบบหน้าตาย
หน้าตายหน้าตาย
อ่า
แกไม่รู้หรอกว่าฉันคิดอะไร
กลับหน้าไปตายซะ
อืมอะไรครับเนี่ย
เกมนี้เหมาะเกมนี้เหมาะกับคนที่โกหกเก่งๆนะฮะ
เฮ้ยผมเล่นไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
เขาบอกเราคุณปิ้นป้อน
ผม
ผมเล่น
เดี๋ยว
เป็นคน
ไม่ได้
หรือคุณจะบอกว่าคุณเป็นคนจริงใจ
จริงใจ ผมเป็นคนจริงใจ
ใช่ ใช่
คุณจำคำผมไว้ผมเป็นคนจริงใจ
อืม
นี่
มันมีไฮไลท์เนี่ย
ผมอยากให้จับตาดูพี่แฮมเลยพี่แฮมช่วยแบบทำทำขึ้นมาอย่างนี้ได้ไหมทำไว้ นิ่งไว้ เหมือนเหมือนอยู่โอเคโอเคก็เกม art นี้ดูคุ้นๆเหมือนเกมข้างๆเลย
ไอ้เมาครั้งที่แล้ว
อ่า
เดี๋ยว
เกมนี้เล่นยังไงไม่ไม่ต้องไม่ต้อง skip ไม่ต้อง warp ไปดูไหนสอนเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิธีการเล่น Kaker Laken Poker แมลงสาบหน้าตาย เกมการ์ดที่จะให้ผู้เล่นยัดเยียดสัตว์ที่ดูน่ารังเกียจให้กับผู้เล่นคนอื่นด้วยจิตวิทยา ใครที่ได้สัตว์ที่เป็นประเภทเดียวกันครบสี่ตัวก่อนจะเป็นผู้แพ้ เอาละมาดูกันว่าในการ์ดนั้นจะมีสัตว์อะไรกันบ้าง ค้างคาว แมลงวัน แมลงสาบ กบ หนู แมงป่อง แมงมุม และแมงแคง วิธีเล่น ก่อนเริ่มให้แจกการ์ดให้ผู้เล่นทุกคนเท่าๆกัน และเริ่มเกมได้เลย ผู้เล่นเจ้าของ turn จะต้องเลือกการ์ดบนมือหนึ่งใบ แล้วยื่นให้ผู้เล่นคนอื่นหนึ่งคน แบบไม่ให้ใครเห็น จากนั้นก็บอกว่าการ์ดที่ยื่นไปนั้นเป็นสัตว์อะไร จะพูดความจริงก็ได้ หรือจะพูดโกหกก็ได้ ผู้เล่นที่ถูกยื่นการ์ดมาจะเลือกทำได้สองอย่างก็คือ เลือกจะรับการ์ดหรือจะส่งต่อ ถ้าเลือกรับการ์ด ผู้เล่นจะต้องทายให้ถูกว่าผู้ที่ส่งการ์ดมาพูดความจริงหรือโกหก ถ้าทายถูกผู้เล่นที่ส่งการ์ดมาจะต้องหงายการ์ดนั้นไว้ที่หน้าตัวเอง แต่ถ้าทายผิดคนที่ถูกยื่นการ์ดมาจะต้องเอาหงายไว้ที่หน้าตัวเอง ถ้าเลือกที่จะส่งการ์ดต่อให้เปิดการ์ดนั้นดูคนเดียว จากนั้นก็ส่งต่อให้คนอื่น โดยห้ามเป็นผู้เล่นที่เคยเปิดการ์ดนี้ดูแล้ว หมายความว่ายื่นให้คนซ้ำไม่ได้นั่นเอง เมื่อยื่นให้ผู้เล่นคนอื่น ให้พูดชื่อสัตว์ตัวนั้นด้วย แต่จะพูดตัวอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องตัวเดิมเหมือนกับคนแรกที่ยื่นมา จากนั้นก็ให้ผู้เล่นคนนั้นเลือกว่าจะรับการ์ดหรือส่งต่อ ไม่ว่าจะทายถูกหรือผิด หากผู้เล่นคนไหนต้องนำการ์ดนั้นมาวางไว้ที่ข้างหน้าตัวเอง จะได้เป็นผู้เล่นต่อเสมอ เกมนี้จะจบลงก็ต่อเมื่อมีผู้เล่นแพ้ โดยผู้เล่นคนนั้นมีสัตว์แบบเดียวกันครบสี่ใบ หรือการ์ดบนมือนั้นไม่เหลือแล้ว ส่วนผู้เล่นที่เหลือจะเป็นฝ่ายชนะไป และนี่ก็คือวิธีการเล่น Kaker Laken Poker แมลงสาบหน้าตาย
มาเอาเลยคุณนายออกเลย
ได้ไหมครับ ออยเอาเริ่มออยเริ่มฟังชุบไปไอเองจบจบจบ
น้อยออก น้อยออก ยิงชุบยิงชุบยิงชุบ
โอ้ยอยู่ยากโอ้ยอยู่ยาก
ตา ตุ่ม
ได้ยังไงอ่ะ
เอาเลขอะไรชอบเลขอะไร
หก
สอง
หนึ่ง
หกสองบวกเป็นแปดแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะกูเริ่มก่อนไป
โอเคเริ่มเล่นกันรอบแรก
สัตว์
ไป แมงวัน
การอยู่นี่แมงมันเชื่อจิตใจดีอยู่แล้วไปแค่นั้นเอง
กู ผมเป็นคนสิงใจ
แล้วแบบใครที่โดนก็คือบอกว่าต้องเล่นต่อไปเรื่อย
แมงวัน
แมงวัน
ผมเป็นคนสิงใจ
เพื่อผมจริงใจผมเชื่อครับ อืมได้เลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวแต่จบแล้วนะ
ถ้ามันยังเล่นอีกสองใบเกมก็คิดว่าจบแค่นั้นแหละ
ก็จบแล้วจบแล้ว ห้านาที
แมงสาบ
เดี๋ยวคนดูไม่คิดว่าไปคนอื่นไม่ได้นะไปคนอื่นได้นะครับแต่มันจ้องเล่นผม แมงสาบเพื่อผมไปคนจริงใจไม่เชื่อครับ
ไอ้สัส ชิบหาย
คุณเล่นกับผม
มาทางผมก็ได้
แมงสาบ
โอ้ย
ไม่ยอมแพ้
เพื่อผมเป็นคนจริงใจ เชื่อครับ
ไอ้สัส
เฮ้ย
เดี๋ยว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  คิดมันจะห้านาทีไม่ได้นะอย่างน้อยแบบขอสักสิบนาที
คุณก็วางไปคนอื่น
คุณไม่แบ่งไอ้ถามให้เขาเลยอะ
ส่งให้คนอื่นมั่ง
เฮ้ยเนี่ยมันเรียกว่าประกาศสงคราม แมงสาบ
ไม่ยอมแพ้
เพื่อผมเป็นคนจริงใจครับแต่รอบที่ห้าแล้วผมแบ่งไอ้ทางคนอื่นแป๊บนึงขอดูกันอ๋อ
แมงสาบคุณมีคนจริงใจ
ฮ่าเรื่องนี้ไม่ได้ล้อเล่นไม่สัก
เชื่อครับ
นะ
โอเค
โชว์หน่อยว่าอะไรอะไรอะไร
โชว์หน่อยโชว์หน่อย แมง
แองบอก
แม่งปัก
แมงป่อง
โอเค
แมงป่องนี่เป็นแผ่นดิน
อันนั้นโอ้โหเก่าเชียวโอ้โหใครใครทันไม่เด็กนะครับร้านเป็นร้านเช่าซีดีนะ
บอกอายุเลยนะ
แมงวัน
ทำไมต้องเป็นกูอีกแล้ว
มึงไม่โดนไง
แมงวัน ผมไม่เชื่อพี่แฮมครับตอนแรกผมแน่นอนพูด
คุณโดน
เรียบร้อยโดนเอง
โอเค เล่นตั้งทีกูไอแมงเขียวอ่ะชื่ออะไรนะ
แมงแคงแมงแคง
แมงแคง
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 ครับ
เฮ้ยผมว่าเขาไม่โกหก
ไม่โกหกหรอก
เออเพราะเขาคิดเมื่อกี้
เชื่อดิ เชื่อเลย
เอ้า
เอา
ไม่ใช่แมงแคง
เรื่องแมงแคงเหรอไม่เชื่อ
ประเด็นคือไม่บอกเป็นตัวอะไรเลย
แมงแคงครับ ตกไปที่พี่ไม้
เดี๋ยวไม่ใช่แมงแคงไม่เชื่อ
เออ
ก็ไม่ใช่
แต่มัน
ก็
แมงแคงก็คือก็คือเชื่อเชื่อว่ามันคือแมงแคงเว้ยแต่เขาบอกว่าไม่ใช่แมงแคง
ก็ก็เชื่อไม่เชื่อ
อ๋อโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้
ผมผมแค่สานต่อสิ่งที่เขาพูดมาแค่นั้นเอง
แต่แต่บอกบอกเป็นตัวดีกว่า
บอกเป็นตัวดีกว่า
เดี๋ยวงง
อ่าใช่ใช่
โอเคบอกเป็นตัวกบ
ไม่เชื่อ
เฮ้ย
โชว์โชว์ได้โชว์
เฮ้ย
โอ้ยโก
ผมอุตส่าห์พูดความจริง
อึ่ง อันนี้อันนี้
เราอุตส่าห์พูดความจริงทำไมไม่มีใครเชื่อ
อึ่งหนึ่งตัวเรียกว่าอึ่ง
แต่ถ้ามีสองตัว
อ๋องขออนุญาตเทียนหลังนะครับ
อ่ะถ้าเกิดมีสามตัว
อ่า อึ่ง
อ่ะ
กบครับกบ
ระวังเรื่องตกนิดหนึ่ง
อืมอืมอืมกบเหรอ
ไม่เชื่อก็ดูเออก็ส่งให้คนอื่น
กบ
ต้องมองหน้าแล้วส่ง
<laughs>
Poker Face ไง
กูก็มองตา
ไม่สบตาคนเล่น
กบ
เชื่อ อ้าวชิบหายแล้วกู เชื่อ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย แมงสาบ
เฮ้ยมือกระตุกแล้วไม่ใช่หรอกแมงสาบ
เอ
ไป
อ
อึ่ง
เออ
อึ่ง
อึ่งเอาอึ่งกัน
ไม่เชื่อ
ยัง ผมอยากเล่นไปเลยอ่ะ อ๋อง
ใหม่แล้วใหม่แล้วมันเยอะเลยวะ
ไอ้ไอ้ ไอ้เอื้อ
ไอเอื้อ
ไอ้เอื้อ
กูบอกกูบอกกูจะอ๋องไม่เชื่อกูอีก
หมดยัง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 
แชร์ damage ชา damage
เอ้ ใจใจ
นี่
ผมมีแมงสาบสองตัว
คุณก็มีเยอะเกิน
เฮ้ยอย่าเอา
ฟังก่อน
เอาให้จบกัน
ยังไม่พูดยังไม่พูด
ช้าช้าก่อนอานนท์
ไม่รอแล้วไม่รอแล้ว
ข้าหยุดแล้ว
ท่านหยุดหรือยัง
ว่ามาว่ามาว่ามา
แมงสาบ
แมงสาบ แมทเป็นคนจริงใจพี่เชื่อเสมอ
เชื่อ
อุ้ยสแต็กกับเราอ่ะ
โอ้โหว่าว่าจบแล้วถ้าทุกคนสแปมแมงสาบไปจบแล้วแหละ
เราเรา เก็บโกก็ได้
แมทแมทพี่แมงพี่มีแมงสาบอยู่สองตัว
เพราะคุณเป็นคน เพราะคุณเป็นคนจริงใจ
แมงสาบ
คุณจะยัดเยียดแมงสาบให้ผมเดี๋ยวเกมมันจะจบนะแมท
ถ้าผมโดนแมงสาบอีกตัวผมตาย
ผมว่าเขาเป็นคนที่พูดความจริงเสมอแต่รอบนี้ผมไม่เชื่อเพราะมันไม่ใช่
ชิ
คุณคุณไม่มาเสี่ยงหรอกนี่ยังไม่มา
คุณกล้าพูดอย่างนี้เหรอ
อย่ายัดเยียดอะไรให้ผมเลย
แมงสาบ
ผมว่า
นั่งนิ่งเฉย
คุณมันไม่มีแมงสาบแล้วไม่ใช่ โอเค
โอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่มาเล่นเกมเสี่ยง
โอ้ โอ้
ไอ้นี่มาเล่นไอ้นี่มาเล่นเกมเสี่ยงนะครับทุกคนมาเล่นเกมเสี่ยงนะครับทุกคน
โอ้ ผมเป็นคนซิงส์เลย
แมงสาบ
พี่เป็นคนหน้าตาน่าเชื่อถือผมเชื่อครับ อ้าวเยี่ยกบ
แข็ง
ไอ้ไอ้เนี่ยมันแข็งเหรอ
แมงแข็ง
แมงแคงแมงแคง
แมงแคงผมไม่ทำลายเพื่อนผมจะไม่โจมตีเพื่อนให้เพื่อนตายเร็วหรอก
โยนอะไรมาก็ได้แต่โยนแมงสาบไม่กู
เพื่อให้ airtime ไม่จบเร็วเกินไปเนาะ
แมงสาบ
แมงสาบ
ไม่ทราบ
มีใบเดียวเองโอ้โหกลัวอะไร
โอ้แมงสาบ
ไม่สอนเขา เอาเอา
การันตีแล้วเนี่ย
ชง ชง
ผมเชื่อ
อุตส่าห์ชงไม่ชงไปทางนู้นได้แมงมุมได้แมงมุมจะได้แบบตัดปุ๊บ
อุ๊ย
อุ๊ย
เฮ้ยแอบทิ้งไว้เหรอ
อ่ะคนละเกมคนละ
เฮ้ย
เหตุเหตุการณ์เมื่อกี้นะครับคือเป็นของอีกเกมของเอ่อ
เกม
Cheating Mouse นะฮะผมใครสำหรับใครที่
สไปเดอร์แมน
อ้าวเชื่อ ขอขายไปเลย
อ่ะ เฟกไม่จะมินิ
ขอขอ
อ่าสไปเดอร์แมนเนี่ย
น่ะ
ปีเตอร์ มันคือแมงสาบหรือแมงมุม
สไปเดอร์แมงมุม
สไปเดอร์ก็แมงมุม
แมงมุมอ่ะบ้านเรา
ปีเตอร์ก็แมงสาบ
ปรากฏเปิดมาแม่งเป็นแมงสาบ
แล้วทำไมเราถึงเรียกแมงสาบว่าปีเตอร์อ่ะ
แมงมุมไอ้นี่ไงสจูริโต้ไง
อ่
ตัวลิตเติ้ล
สจูริโต้แ
า
เป็น
มงสาบเขาชื่อปีเตอร์
ปีเตอร์
อ๋อโทษทีผมเกิดไม่ทัน
แมงมุม <laughs> เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
โอเคแมงมุมนะหน้าตาพี่บริสุทธิ์ข้อมูลแน่นไม่เชื่อ
แมงมุมจริงเปล่า
เอาไป
สรุป
แบทแมน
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 ได้ไหม
เรเชล
ลาทัทุย
ตาตาทุยเลยเหรอตาตาทุย
หนู
เชื่อ
เชื่อ
ราชาทุย
อ่าเรียบร้อย
เฮ้ยเกือบครบแล้วนี่
เฮ้ยคอลเลกชัน
ผมผมสะสมคอลเลกชันอยู่ครับผมพยายามเลือกให้ที่ผมไม่มี
อันนี้มันสายเก็บการ์ด
เฮ้ยมีอึ่ง
อึ่ง
แมลงวัน
อ่า
แมลงทู
ทูอ่า
แมงที แมงวัน
เอ้า ตัวอะไรนะ
แมงวัน
เปิดมาเป็นปีเตอร์
เขาบอกคุณแล้วว่าเป็นแมงทีด้วยแปลว่าเขาเจตนาให้คุณเป็นได้แมงแมงทรี
ถ้าผมจะเอา play safe ใช่ไหม
อ่า
แมงวันถ้าผมตอบว่าใช่มันมีสิทธิ์ว่าจะเป็น แมงสาบ
อืม
ผมก็อาจจะโดน
อืม
ถ้าผมตอบไม่ใช่แล้วมันเป็นแมงวันขึ้นมาพี่แฮมไม่ใจร้ายกับผมขนาดนั้นหรอก
ใช่
โอ้มันดู เกิดมางานมันดู
<laughs> แมงสาบ
แมงสาบ
เฮ้ย
เชื่อเขารู้ไตผมหมด
มันจบเกมแล้วไง
แมงสาบอ่ะ
เฮ้ย
จะปกป้องเพื่อนหรือเปล่า
ผมบอกเพื่อน
เก่งมาก
พี่แฮมมันใจร้ายแมงวัน
ผมว่าไม่ใช่
กระใช่เอง แมงวันครับ
คุณคิดว่าผมใจร้ายปะ
อะไร
ใจร้าย
แมงสาบ
จมูกขมิบแสดงว่าโกหก
อ่า ดูสิ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เก็บไว้ตัวไปเหรออ๋อ
กบ
อ๋องแงอ๋อง
อ๋อง
เอื้อ อ๋องเอื้อว่าเป็นอ๋อง
ไออัด
อ๋องงะ
ไออัดเอ้ย
คุณเล่นกับผมเมื่อกี่รอบ คุณจะเล่นกับผมเดี๋ยวคุณก็เต็งสังหนอกอีก อะไร
ตัวอะไรวะ อ๋อง
มาอีกแล้วเหรอ
คุณบอกว่าอ๋องเดี๋ยวคุณได้อ่านนะ
อ๋อง เออ
ไม่เอื้อ
ไอเอื้อ
ไม่เอื้ออ่าอะมะเร็งตรี
แมงตรี
เรียบร้อยแต่
คุณเล่นกับผมคุณคุณจะจบเก่งเร็วนะ
เอ้ยกูสนุกดีว่ะ
อ้าวแล้วแต่
แมงแคง
ชอบท้าทาย
เห็นคุณขายคอลเลกชันถ้าคุณตอบไม่เชื่อคุณครบเลยนะ
เฮ้ยเชื่อ เชื่อ
คุณตอบไม่เชื่อสิ
เชื่อ เชื่อ
คุณจะได้มีครบไง
ไม่ก็คุณอยากให้ผมอ่ะคุณดูจริงใจผมก็เชื่อไงเชื่อใจ
ไม่ถ้าคุณเชื่อมันก็มาหาผมไง
ผมเชื่อไง
เป็นหนึ่งในสามแน่
แม่งแข่งเรียบร้อย แผนชั่วมาก
ยังไงบรอ ให้ตัวเองทั้งนั้น
ครับ
สิงไซแมงแคง
แมงแข็งเชื่อ
อันนี้แม่งแข่ง
ผมขาดแมงแคงกับแมงวันน่ะ
คือเกมเนี้ยถ้าคิดมันจะหาเว้ยที่จริงผมจะเกือบแพ้แต่จะมีคนอื่นแพ้แทนปล่อยกูไปเถอะกูเหลือห้าใบแล้ว
นี่ มึงก็ต้องเลือกคนเล่น
กบ
ไม่เข็ดดอกเดี๋ยวมึงอามนะ
มันต้องหนี
เดี๋ยวมึงอามนะ
คุณต้องหนีรอดจากตรงนี้เว้ยเกมง่ายๆคุณต้องโกหกเว้ย
อ่ะ จริงผมสงสารเขาผมจะไม่เล่นกับเขาผมจะอืม คุณขาดอะไรนะแมงแคง
แมงวันแมงแคง
ใช่แมงแคง
อืม
ไม่เชื่อผมว่ากบ
ลาก่อนบอส
สวยผมจะให้สิ่งที่พี่ต้องการ
คือ
แบทแมน
เรียวแบท
แบทแมนมีแล้วอ่ะไม่เชื่อ
อ่ะโชว์โชว์แล้ว แบทแมน
กล้องนู้น
นี่พี่ชูของตัวเองเลยแบทแมน เอาไป
แมงมุม
เอาเลย
ขยุ่มหลังคาผมไม่เชื่อเป็นแมงป่องนะฮะ
เฮ้ยมาแล้ว
หนู
หนูอ่ะ
หนู
เขาเล่นที่เฟิร์ส
ราตาทุย
ลาตาทุย
อุ้ย
ใช่ราตาทุย
อ๋อ
ชิบหาย
อ้าวอ้าวอ้าวสงสารสงสาร
อ่ะกูยังไม่มีหนูเอามาให้ครบคอลเลกชันมา
อืม
ชิบหายมันไม่ใช่หนู
แมงสาบ
ไม่เชื่อ
กูยังพูดไม่เสร็จเลย
คนรีบ
แล้วเลยนะแมงสาบ
แมงสาบแมงสาบ
ถ้ามันเป็นถ้าไม่เชื่อแล้วมันเป็นแมงสาบผมตายแต่ถ้าผมเชื่อแล้วเป็นตัวอื่นเสือกเป็นแมงวันผมตายเพราะฉะนั้นโอกาสที่ผมจะรอดกูไม่เชื่อ
อืม ถูก อืม หนูอะ
เรียบร้อย
โอ้โห
เขาก็พูดกับหนูแหละต้นคุณก็อุ้ยน่า
เอา
สารมันส่งไปแบบชัดเจนขนาดนี้คุณจะไม่เชื่อได้ไง่
ใช่ใช่ใช ผมจะเล่นกับคุณสักหน่อย
ได้เลย
ว่ามา
ไม่เชื่อ
อ่ะหนู
เชื่อ
เปิดมาเป็นแมงสาบ
หนูครับหนูนี่นะหนูครับ
ว่ามาเลยว่ามาเลย
อ๋อง
อึง เขายังไม่มี
อ๋ออึ่งอึ่งอึ่ง
อึ่งเลยเหรอ
อึ่งครับอึ่ง
เชื่ออะไร
ง่ายเชื่อคนง่าย
อ๋องเอ้ย
อ๋องเลย
อ๋องเอ้ย
ไม่ต้องพูด
แมงแคง ไม่ต้องพูดมันดูด้วย
แมงแคง
แมงแคง
อย่าไปเชื่อพวกเขาไม่ใช่แมงแคง
ไม่ใช่แมงแคงเหรอแมงป่องเชื่ออะไร
แมงป่องแมงป่อง เอาชิบหายแล้วกู
อ่าพี่แฮมมีแมงป่องสามตัวและเหลืออีกตัวเดียว
หนู
หนูคุณ
ไม่รอดแน่เหรอ
เขาพูดความจริงครับเขาคนหน้าใสซื่อ หนูฮะนี่
เชื่อ หนู
ผมเชื่อในความจริงใจของเขา
สจ๊วตเหรอ
หนูครับ
ความจริงใจตัวทำให้
จิตใจมันไม่ใช่
หนูฮะ
หนู
อ่ะสุดท้ายก็กู
รับจบรับจบ
หนู
ดูเปิดดูไม่ได้เนี่ยครบแล้ว
หนู หนูเขามีการสแปมหนูมันเกิดขึ้นเชื่อว่ามันคือหนู
เปิดเลย
ทำไมคุณยิ้มแบบนั้นนะไม่เชื่อดีกว่า อ่าผมเป็นคนซิงใจหนู
อาม
อาม อาม
อามเอง
ตอนนี้อัตราแมทการตายประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ผมจะส่งตัวอะไรที่มัน safe safe ที่ผมไปแล้วผมจะไม่ตาย
อ้าว
เอาเอา
อ้าวอ้าวอ้าวอังอึ่งอังหนึ่ง
พี่ว่าแมทไม่มีไม่เชื่อ
แบทแมน
แมงสาว
ช่วยด้วย
อ่ะอันนี้ให้แมงแคง
แมงแคง กูแบ็คแจ็คแล้วนับไพ่ แมงแคงเพิ่งออกมาหนึ่งสองสามสี่ตัวแล้วคุณปล่อยแมงแคงมาผมเชื่อ
นี่
ดีมากอึ่งอ่าง
เอาเอ
อุ๊ยอุ๊ยกะอ่ะโอเคเลย
เอาอูไอเอ็นออก
กะ
โอ้ เอ้ยอ๋อง อ๋อง
อาม
อ๋ออังอ่างเลยเหรอ
อาม
ดูตรงแล้วก็ออกไปเยอะเชื่อ อ่างอ๋อ คุงเล็กกับหงไม่ได้หรอกครับผมอ่ะ ชาวเซเวีย
แมงอาบ
แมงอาบ
คิดมากทำไมการ์ดไม่มีเลยบนหน้าเนี่ยดูคนอื่นนี่เนี่ย
เชื่อ
เหลือสาม
แมงสาบ
นิ่งเงียบเลยเพื่ออะไรนิ่งทำไม
กูร้อน
ดีดีเหรอ อยู่ดีก็เกิดอาการ พี ที เอส ดี พี ที เอส ดีเฉย
นึกสภาพถ้าพี่ไม้ไม่ตอบหยิบมาแล้วส่งให้กูแมงสาบ
คุณก็ส่งต่อได้ไง
อ่า
อย่าคนสุดท้ายอย่าคนสุดท้ายก็พอ
ส่งให้มันไม่ได้ มันเล่นผมเกลี้ยงเลย
แมงมุม
แมงมุมอีกแล้วเหรอ เชื่อก็ได้ แมงมุม
แมงมุมอีกแล้วเหรอมันไม่ค่อยออกเลยใช่ผมเป็นคนจริงใจอยู่แล้ว
ผมเป็นคนจริงใจจริงเชื่อได้เชื่อได้
แมงมุมสองตัวนะ
คนนี้เชื่อได้
แต่ผมยังไม่ครบทีมเลยอ่ะ
ก็บอกแล้ว
ผมขาดแมงวันอ่ะ
แมงแคงอะ
แมงวัน
ไม่แล้วเหรอ
ผมขาดแมงวัน
เออ
อยากได้แมงวันอีกตัว
นี่แมงวันกับแมงแคงพี่ยังไม่มีเลย
ผมว่ามันไม่ใช่แมงวัน
เรียบร้อย
โอเคผมนับเอง
นะ
แมงวันนะฮะ
แมงทู
อยากได้ก็ไม่ให้ไอ้ที่คุณไม่อยากได้ก็ให้คุณจังเลย
อ่ะแมงทู
นี่ผมชอบจี้จุดแมงป่อง
เฮ้ยแมงป่องเหรอดูดิรออะไร
ส่งให้มันส่งให้มัน
เฮ้ยเขากัดเขากัดข้าวผมจริงว่ะแมงป่อง เฮ้ย
ถ้ามันเป็นตัวอื่นผมต้องไม่เชื่อดิแต่มาต้องเก็บ
คุณต้องส่งต่อ
อ๋อแบบไปช่วยช่วยเขารอด
คุณต้องส่งต่อ
ส่งต่อให้มันผมก็ตายดิ
ไม่ตายคุณเหลือใบเดียวเหรอ
ไม่ เหลือสามใบ
ไม่ไม่ตายคุณไม่มีเขาก็ไม่มี
ก็จะถ้ามันทายถูก
เฮ้ยส่งต่อเถอะ ไหวละ
ไอ้เขาส่งซิกกันทุกคน
โอ้ my god
ไม่บอก
โอ้สามเสียงแล้วนะบอย
เออ
นี่ไม่เชื่อที่คุณแปลกแล้วนะ
เออ
ผมชาวเซเวียแล้ว เกมเนี้ยเขาไม่เล่นอยู่แล้ว ไม่ใช่แมงป่องครับ
ไม่ใช่ก็เหี้ย ไม่ใช่ก็เหี้ยแล้วเกือบตาย
เฮีย
แม่งไก่ยัดกูตายเลยไอ้เหี้ย
โอเค
สภาพผมพอๆกับแมทอะตอนเนี้ย เหลือกี่ใบ
สาม
เนี่ยสภาพกูพอกันเลย
แบทแมน
แบทแมนด้วย ผมอยากมีข้างคาวอีกตัว แต่ผมไม่เชื่อ
ก็มีอีกตัว มีอีกตัวเลย
เอ๋ย
ผมเล่นคุณแน่
คนนี้
ผมทอนให้
อาวุธเยอะด้วย
ปล่อยเขาเล่นไปสองคน
แบทแมน
เขาไม่เล่นกันเราโดนหมดเลย
แบทแมน คุณน่ะ คุณน่ะพูดเป็นคนพูดมีมีเหตุผลและเป็นคนจริงใจ
อันนี้
ไม่
คุณ
ผม
เชื่อ
ผมเชื่อครับแบทแมน
เฮ้ย
สองคนเอา airtime ไปเลยนะเดี๋ยวแก๊งเดี๋ยวแก๊งแก๊งปากเหี่ยวจะจะอยู่เงียบ
เอาไปเลย เอาไปเลย
สักพักมันต้องมีคนตายแล้วตอนนี้
กูจะไม่ต้องตัดเยอะได้แชร์กล้องมึงเลย
คุณดูไว้แมงแข่ง
เชื่อ
อุ้ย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 
แมงแคง
แมงป่อง
แมงป่อง
เอาคืนไปแมงแคง
เฮ้ยเฮ้ยดูเดือดดูเดือดอุ้ยเชียร์เชียร์
ผมเชื่อ จ้ะเรียบร้อย
อุ้ยอุ้ยอามอามแล้วอาม
อุ้ย
แมงมุม
คุณอยากจบเกมเลยเหรอ เชื่อครับ แมงมุม
เชี่ยแม่นสัตว์ไอ้
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
พี่ผมว่าไม่อ่านใจนี่ ไอ้ยี่เอาทุกอันเลย
เฮียนั่นชาวอะชาวเอ็กซ์เวีย
แมงมุม
แมงมุมเหรอแมงมุมจริงเหรอ
ดูดูชาว ชาวเอ็กซ์เวีย นี่นี่นี่อันนั้น teleport
ไม่ใช่เอาตีไปได้ยังไง อะไรนะคุณบอกนะ
แมงมุม
แมงมุมเขาเป็นคนพูดน่าซื่อใจซื่อมากไม่จริงครับ
เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แมงป่องแมงป่อง
มึงเป็นใคร
แมงมุม
แมงมุมเอาแก้วเหรอ คุณอยากตายจริงเลยเนี่ย
มาเลย
แมงผมเชื่อครับ อุ้ยแบทแมนแล้วแบทแมน
วิ เปิดตัวใหม่
อุ้ยไม่ใช่ชาวเอ็กซ์เวียแล้วชาวเอ็กซ์ไซ
ตัวใหม่
หลุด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 แล้วหลุด
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมทักไปไงมันมันเลยอ่อนให้
ผ่อนให้ผ่อนให้
เป็นเลยสองคน
เป็นการดวล
แมงมุม
แมงมุมเหรอ ไม่เชื่อ
มันส่งท่าจุดทะลุ
แรททูย
ชิบหายแล้ว
ส่งไปเลยแล้วพูดว่าหนู
ผมก็เรียกเขา แมงวัน
แมงวัน
เฮ้ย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 แมงวัน
หรือเอาวะ กะเอาสามป่ะ
อันนี้คือนึกชื่ออยู่แต่ผมว่ามันคือแมงวัน
มันคือ
แมงมุม
แมงมุมแมงคือแมงทู
แม่ง
คืนให้แมงวัน
อุ้ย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 ดูเดือดดูเดือดอุ้ย
เขามีสิทธิ์ฆ่าผมได้เขาต้องเล่นผมแน่ไม่ใช่ครับ
อาจจะเป็นหนึ่งในสามก็ได้
เอาเลยครับตอนนี้
สูสูสีสูสีสูสี
สูสีหมายถึงเขาว่าสูสีเราแล้วตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
แมงสาบ
ไม่ผมยังไม่มีผมเชื่อว่ามันคือแมงสาบ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขายังไม่มีมันสอบนะ
แมงมุม
อุ้ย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 ไกลตาย
แมง
เฮ้ย ultimate แล้ว ultimate
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาเขาพูดว่าแมงสาบ
กระสุนชิงกระสุนชิง
คุณส่งมาคุณส่งมา
แมงสาบ
หนึ่งเลย
อย่าไปเชื่อเขา ไม่ใช่ไม่ตา ข้างขาว
อืมผมผมผมดูแล้วคนเดียวสินะ เชื่อครับ อุ้ย
อุ้ย
เอาแล้วเหรอกูแล้วเหรอ กูแล้วเหรอ
กูเหรอ
เอาเอาให้มันจบที่คุณนะ
อืม
ดาบ
โคตรหลอนนะ
แมงสาบ
เก็บมาเก็บมา
มันมันมันกลัว
ยัดมานี่ยัดมานี่ยัดมานี่
ต้องปากอย่างนี้แม่งแมงสาบแน่เลย
อ่ะกูให้ตัวเลือกมึงแล้ว ให้คนดูดูสักนิดนึงอาจจะเข้าใจ
ผมไม่ดูผมไม่ดู ผมไม่ดู
ผมให้ตัวเลือกคุณแหละแล้วแต่
แม่งแข็ง
เชื่อ แม่งขาเออเชื่อ
แมงปอแมงปอแมงปอ
แม่งปอบไปแล้ว
อาวุธมันอยู่ที่มือไง
เสียวว่ะ
อาวุธมันอยู่ในมือ
เราเป็นกองเชียร์เหมือนกันเราไม่ทำร้ายกัน
เสียวว่ะ
ผมกำลังนึกเอ๊ะถ้าเกิดเขายิงคนนู้นก็ตายเลยนะ
ผมเป็นคนจริงใจ
ไม่ตายผมส่งได้แต่ผมก็ไม่ต้องไปลุ้นอีกที ว่าเขาจะเชื่อผมไหม
ตอนนี้
ท้ายเกมท้ายเกม
ท้ายเกมอึ่งอ่าง
อุ้ย อุ้ย
กะฆ่ากันเลยเหรอ แมงสาบ
ก็บอกกะฆ่ากันเลยอะ ไม่จริงไม่จริงครับอึ่งอ่าง โอ้ย
ตัวแรกตัวแรก
ตัวแรกตัวแรกผมเพิ่งมีโอ้มีแมงสาบเขาแล้วเนี่ยใช่อย่างนั้น อึ่งอ่าง
อุ้ยอุ้ย
ถ้าไม่ถ้าเชื่อมันก็จะมีสามตัว มันโยนแมงสาบให้
อืม
กูว่าแล้วแมงโยนแมงสาบมาให้กู อึ่งอ่าง
เชื่อ ว่ามันคืออึ่งอ่าง
มันมันคือปีเตอร์ครับ
อันนี้ก็อึ่งอ่าง
กะคิวรัวๆแล้ว
การเขาเหลือใบเดียวแล้วไง การหมดคนนั้นก็แพ้นะครับ
เล่นเองก็เสียว พี่ไม้ไม่น่าโยนบลาบลาบลามาแน่นอนเพราะฉะนั้นมีโอกาสเป็นปังปังปัง
ไม่หยิบขึ้นมาดูแบบ
พูดอะไรนะ
ไม่ใช่อึ่งอ่าง
แตกอยู่ดี
ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็คือรอดเลย
รอดไง
รอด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 
ไม่ใช่อื่นอ่ะไง
เข็มข่าว
เอาแล้ว
เอาแล้วเฮ้ย
ข้าวอ่ะเชี่ย
มา
เย้ผมแพ้ละเหลือใบเดียว
อ่ะ
จบ
บอก แกงวางเหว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 
ผมอ่ะวางไว้แล้วว่าผมอ่ะอยากฆ่าเขาผมหมั่นไส้เขา <laughs> ผมก็เลยเล่นกับเขาอยู่เสมอ
กูรักเพื่อนกูรักเพื่อนกูรักเพื่อน กูไม่เคยเกลียดมึงเลย
นี่ผมแพ้สองเกมติดแล้ว
อ๋อ
กูไม่ได้กดเพื่อน
อันนี้อันนี้มึงส่งกระแสสิทธิ์เหรอกูไม่อ่านใจมึงเลยเว้ย
มึงมึงอ่านใจกูได้ไอ้เหี้ยโยนเหี้ยไปรับได้หมด
อีอยู่นี่อี
อ่ะ
โอเค เกมนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้อ่ะ พูดถึงความรู้สึกกันใหม่สำหรับผู้ ผู้แพ้ในรอบนี้ว่าไง
ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนผมโดนลุมยังไงไม่รู้
ตั้งแต่รอบเดียว
คุณพูดแบบนี้มันผิดคุณไปดู ไปดูเขาในการวางการ์ดหน้าผมดีกว่า
อ่ะรีวิวสักนิดนึงเกมนี้เป็นไง
เกมนี้นะครับผมว่าก็เหมาะกับการฝึกโกหกดี
ครับผม
<laughs> มันมันก็แบบเหมือนตอนที่แบบเราเด็กๆว่าแบบเวลาเรียนภาษาอังกฤษอะแบบมีตอบ true มีตอบ false
อ่
อะไรอย่างนั้น
อ่า
า
เออแต่ก็ประมวลผลจากการ์ดบนกระดานเราด้วยว่าเรามีกี่ใบ
อ่ะ
เมื่อกี้เหมือนแบบว่าเจตจำนงคือแบบว่าอยากจะเอาผมให้ลงใช่ไหม
ไม่
คุณโยนมาใส่ผมแล้วจะถามว่าผมเอาให้ลงเหรอผม
ไม่เจตจำนงเพราะว่าเมื่อกี้ผมดูแล้วว่าค้างคาวผมอะรับมาก็ไม่ตาย
อ่า
แค่นั้นเลยแต่พอดีคุณดันจริงใจพอดี
ฆ่าตัวตายแม่งเลย
ผม ผมมาดูแล้วไงว่าแบบเออรับมาก็ไม่เป็นไรเออใช่ใช่ไป
อ่ะคะแนนคะแนนคะแนน
อันนี้อันนี้คุณให้เท่าไหร่
ผมให้
สี่ผมให้สี่
โอ้ย
อ่ะในแง่ของ gameplay คุณแมทธิว
เกมเพลงเกมนี้ความยากระดับห้าดาว
อ่ะ
จะเล่นกับมันเลย ง่ายมันไม่มีอะไรเลยมันหนึ่งดาวแบบ
อ่า
ใครซื้อมาก็เล่นได้เกมบอกว่าสิบสี่ปี
อืม
เล่นเล่นเล่นนานถึงสิบสี่ปี
อายุอายุ
ไม่ใช่ไอเดียไอเดีย
ขอบคุณครับ
อะไรกับนี่อ่ะ
โยนไปหันมองหน้ากูเงียบเลยนี่
อ่า
รับให้เนี่ย
เอาพี่แฮมครับเกมนี้ความน่าซื้อเป็นไง
น่าซื้อถ้าเล่นในปาร์ตี้สี่คนนะ ผมให้สี่
อ่าเอ้ยแต่
คือก็ควรติดไว้มันมันเล็กอะพกพาง่ายคุณใส่กระเป๋าโง่ๆแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนสี่คนสบาย
เกม เกมนี้มันเล่นได้สูงสุดหกคนเลย
ๆอ่า
อ่า
สี่ถึงหกใช่ไหม
ใช่ใช่สี่ถึงหกเลย
อ่าสี่ถึงหกคน
แต่แต่ยิ่งยิ่งคนเยอะมันก็สนุกนะ
โอเค
คนเยอะ
อ่า
แบบ
ก็สนุกก็ก็ choice choice ใน
เออ
ก็แจก
การโยนเยอะขึ้น
เฉลี่ยว่า
โอกาสในการโดนสี่ก็จะน้อยลง
ใช่อย่าไปเล่นกับมัน
โอเคก็ก็เกมนี้ก็ถือว่าสนุกสนุกกันไปนะครับเหมาะกับปาร์ตี้วงเล่นกันง่ายๆกติกาไม่ยาก
อ่ะ
ไม่ยากเลยย่อยง่ายมาก
เข้าใจกันง่ายนะครับผม อ่าใช่ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ที่พวกเราอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยและอย่าลืมคอมเมนต์ว่าอยากดูคลิปประเภทไหนอีกอยากดูเกมอะไรอีกนะครับผม
ไปเมนชั่นต่อไหม
อ่ะไปแมนชั่นต่อก็ได้
อ่า ยังไม่ได้เล่นต่อเลยตั้งแต่ part ที่แล้ว
ก็คือก็คือเข้าแมนชั่นเลยโอเค
หน้าเรามีเรามีเกมมารอเรามีเกมมารอนู่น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  spoil นิดนึง
เรามีแมนชั่นไปจะไป
spoil นิดนึง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่เมนชั่น
ไม่ใช่ไม่ใช่เมนชั่นรออยู่
โอ้โหแต่
เอาจริงเหรอ
ไว
ถามถามถามคนตัดก่อนไหม
ตัดไหวไหมตัดไหวไหมไม่รู้แต่ว่า
เอาเป็นว่าให้คนให้ให้คนดูสักนิดหนึ่ง
เกมนี้ถูกใจเกมเมอร์ทุกคน
ให้คนดูสักนิดหนึ่ง
ถูกใจเกมเมอร์ทุกคน
อ่ะให้คนดูสักนิดหนึ่งอ่ะ
อย่าถามว่ากี่ part เล่นกี่วันก่อน
สลับ
เกมมันนานเนาะใช่ไหม
นานนาน
มันน่าจะนานนะเขาบอกหกสิบถึงเก้าสิบนาทีเลยนะ
น่าจะนานนะ
โอ้โห
โอเคก็
ขอไปฝึกเล่นก่อน
อันนี้อันนี้ยังไม่รวมเวลาที่เราคิดกันนะ
อืม
ใช่
อืม
ก็ บอดบอลนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็คอมเมนต์มาว่าอยากเห็นเราเล่น
ได้
บอกได้เลยแต่ถ้าเกิดไม่มีคอมเมนต์ก็ว่า
เราก็เล่นอยู่ดี
ก็เล่นอยู่ดีอะ
โอเคก็จะเล่น
อยากเล่นชอบ
มาดูด้วย
ชอบเกมนี้อยู่แล้วโดยส่วนตัว
เออก็เล่นอยู่ดีโอเคเอาเป็นว่า ไว้รอดูกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้พวกเราสี่คนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ไป
โกโก้